กราบสบายดีพี่น้องหมดคู่ทุกคนเนาะ ยินดีเข้าเพจและช่อง YouTube ของบ่าวขวัญใจบ่าวบ้านนาเนาะมื้อนี้เราจะพาทุกคนไปสอนกุ้งเนาะ อยู่ที่หนองพายบ้านพุนตาล จะได้หลายหรือจะได้น้อยเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เออ
อื่นข้าวพิซซ่าแล้ววะ
พากันมาสอนกุ้งได้วันนี้นะ
แซลมอนเลยกินมาก็ลื่น
อืม
เบิดนมได้ไหม นะ ชมเบิด
ปออันนั้นมาคุลิงบ่อันนั้น
ครับครับ ครับครับเสีย
มาคุลิงมาคุลิง
เสียมากินแล้วไม่เสีย
โอ้ถ้าแมวข้ามหนึ่งมัดหัว
<laughs>
เสียนี่
คำหนึ่งมดขั้วใช่ไหม
เอิญเสีย
ก่อนไม่แจ
เพิ่มมากันไหม
<coughs> มาไม่ลำไร อืม <coughs>
แกกระเทือน
พงปากอะไรมา
อันนั้น
นี่มากระเทียมากแก
มาขวางหนึ่งตัว
อืมตอนนั้นกำลังดอก
ไปย้ายชิมด้วยตัวนี้
ฮะ อันนี้ป่ะ
ถ้าเราเก็บหนึ่งบ่
อืมแซ่บ กำลังนั่งกินหมากคุลิง ก่อนไปสอนกินหมากคุลิงก่อนอยากนอน
ได้ลงลงกินมาก็ดี
กินนะ
กินรถ
ได้กินต้องลง กินกินนอนไปแล้ว
อืม อืม มานำ
ฮะ
เออนะ
นี่มา ไปจักไปดีเทพหกว่าฮือ
โอ้น้องคือบ่ได้ใหญ่ น้องน้อยๆหนึง
คุณน้องหดเลย
ใช่ อึบ อย่า กำลังดูดน้ำ ระวังลมเด้อ
โอ้นี่ โอ้ใส่ของทั้ง ในแล้ว
อยู่ใส่แมว บริซอนอยู่นี่หวะ อยู่ เออเอ
โอ้แม่จ้า
อย่างมาไวๆอันละ โอ้ ย่างมาไวๆแน่ ผู้สาวลม
ว่าจะมาลงนะ
ลำไยส่งงามแท้บัดนี้เฮ้อสิเปื้อนแล้วบัดนี้ เปื้อนแล้ว
ไม่สวยเลย
ไปย่างละย่าง
จะยังไง
ย่างก่อน จะย่านปิงบ่ ปิงมีอยู่ว่าน้อย โอ้กูสิได้ลงบ่ซั่น
ข้อสอนเนี่ยมันเขาเรียนกันอยู่
แม่นบ่
แต่บ่ไล่ให้นะมีแต่แค่แค่
ปิงหวะ
ไม่สอนจ้ะไม่จะไรเด้อ ขอภาษาที่ดานี้แล้วอย่าที่จะเลยนะ
ระวังลมเด้อ สบายดี มีปิงอยู่บ่
มี
มี เว้าอีหลีแม่นว่ะ
อ่ามันแหละที่มี
โอ้ สิกล้าลงอยู่ว่าซั่น เขาเจ้าว่ามีปิง
มาตรการก็มึงไงนี่คือพอดมันเลยแฮ
ให้มันย่างมันตามหลังแล้วมันสิมาบ่
ฮะ โอ้คนบ่มึงไงแฮน้ำตึกแล้ว เอาไปลงไป
สอนแต่แย่งก็ได้แห่ตามหลัง แห่ถ้าตึกลิ้น
ตึกเริ่มตึกตึกไป โอ้โห ทุกหอบลงไปกี่ก็ได้ทุก คอยก็ได้
แกงก็เด้อเกิบเด้อแกงก็เด้อเกิบ
แล้ว
เลิกฉันได้น้ำนี้ เพียงข้อบ่ จุมเจ้าลงไปก่อนเด้อ
เออลงไรได้ขนาดโกงยักษ์
เด้อกล่องบ่เป็นหยังเดี๋ยวอันนี้ปลาอยู่ลุม
ตัวสลิด ลงมาลงมา เราใจให้เขา ไปถอนเลยวะไปถอนสอง พ่อลงหาเนี่ยไปเยี่ยม
ลง ตอนนี้กำลังลงไปสอนเนาะแต่นะเขาจะลงตามไปเนาะ อันนี้เป็น พายคุณตาล มาสอนกุ้งพุ่งก็จะสอนอยู่หลุมมาแหละ เดี๋ยวจะลงไปหากับเจ้า หวังกี้บ่ได้ลงไปเพราะว่า ท่าถ่าย จะไปตึกแห่พร้อม ยางไหวกุ้งที่นี่เลยเนาะ กุ้งแหลน
นี่มันโยผมก็แบบสีโชว์นั่นโยนี่แม่ทางเครือพู แล้วแล้วแล้ว
บ่ถึก
แล้วมันไปโยทางเครือพุ่น มาวันนี้เบี้ยไอ้กำอยู่บ่ได้
เอามา
บัดมันบ่ถือกันละก็อะไร
<laughs>
แล้วแล้วแล้ว กูบอกเครือเห็ดกุ้งไปผู้ชันเครือพุ่ง
ปะปะปะ
ใส่กุ้ง
กุ้งโห
ปะ ปะ
ได้บ่ตัวนั้น
แล้ว
<laughs> ตัวนี้แยงใหญ่แล้วทีเนาะ
ยังใหญ่จ้ะ
มันน้อยสีน้ำน้ำมันจะตรงที่
ปูนโป่งขึ้นหัวด้วย
บอบอสองอัน กูจับตัวนึง
ถืออยู่นี่
สอนมาไกลเติบแล้วก็ยกเนาะเห็นบ่ โอ้ตัวนี้ได้เนาะ
เจว่าเออว่า ไปเจอเราจะกล้ามแห้งนะ
ปลาสกาง
กันเดียว
ผู้ชอนในผู้เธอ
โอ้ มีอย่างอันนี้ขี้ดิน
บ่เถิกเลย
กระเทือกอยู่สำนี้ก็ได้
หาบ้ากระดุงเด้
ก็อยู่นี่มันพอถึงน้องอยู่ถึงใช่ไหม
จ้ะ
นี่ก็กี่ดี
ปลากับกุ้ง
ปลากับกุ้ง
จับเครือ
จับเธอ ก็บ่เถิก
สำนี้ก็ได้อยู่ได้เนาะ
อืม
อยู่แถวคุณคือสิบ่มีเนาะ
ได้กุ้งเต็มทวาร
ในรอบสามวิ
อืมกุ้ง มีกุ้งเป็นหนึ่ง
ไหนสิบ้าง ไหนสิแล้วนะ กินนะนั้น
อ่ะเออกิน หันมาพี่ดูอันนั้น
นั่นทีเกลือนี่
กุ้งนี่นะ
กินกุ้ง
เอามาไกลๆ
มาเริ่มกินกุ้งเด้อ
อ่ะ เป็นอ่ะ
ที่นี่คือ งามนะ
มันบ่มี
เป็นขึ้นเออ
ขึ้นไปขึ้นไป
บ่ป้าไปทางที่บ่ได้ปักบนค่ะ
อื
ไปแล้วไป
ม ครับ
เดี๋ยวอ่ะ
ไปนะมี
เดี๋ยววะ
ถ้าพี่มีป่ะ
ถามไม่รู้มันลงนะ
มาเถอะ
โอ้น้ำคุณบ่คุณ
โอ้มันสิเจออีก
เลือดไปทางข้างก็ได้เนาะ
โอ้เหมือนน้ำแห้งแต่ว่าตา แห้งน้ำกันนะ
บ่เลื่อนมีแต่เกลือนะ
อืม
มีแต่เฮ็ดให้มันซื่อๆให้อันนี้ซื่อกับคนนี้
หาเริ่มลงปัจจุบันนี้ก็สิลงโอ้เจ้าเรื่องนี้มันจะได้
หาไปสอนไหมจะสิสอนนะ
ไอ้ที่มาตามพันลืมแล้ว น่า
อ้าวผู้ใดจะไปสอน
ก็มาไหม
<laughs>
พ่อสอนก็อโนเออสอนก็เองอีเด้อ
เอ้ยอันนี้นะ
เอลีเดอร์ว้าวเอลีเดอร์
สอนกับผู้สาวแล้วเนาะ
เออสอนกับผู้สาว
ผู้ใดใหญ่นี่นะเราอายุหลายกันจะบ่
เออ
จักปีวะ
ฮะ
เนาะเจ้าได้จักปีก็
สิบหก
อันนั้นเด้
เพื่อชิชอง
สี่
<laughs> เอื้อยแล้วเจ้าก็เอิ้นเราเอื้อยแล้ว
เออเดี๋ยวเขาเป็นผู้ใหญ่ตัว
เบิ่งมาขวัดหนูพี่น้อง
โอ้โห ลำใหญ่กัน
ขวัดหนู ใช่หนู มาขวัดหนูวะ ใช่ ดูดูดู ดูดูอันสิขุดนี่ มาขวัด จักหนูจักหยังล่ะ
มาปากลูก กูก็ลืมหิ้วเขากันแล้ว
เคยไหมไว้ใจกินป่านี่เคยบ่อืม
กลุ่ม แบบไปตึกแห่แล้วกินคารถเลย
นี่ลงไปตกในป่า
ใช่
นี่จับไงนี่ ที่เจียวก็ตกโก้
<laughs> โอ้โหมุนเสย
อ๋อ
มันหนัก
<laughs>
ลูกแกไปสาชานตัดไปเลย
ก็ลึกลึกลึก
ฮะ ลองแนมดูซุ น้อยน้อย กล้องมันแจ้งบนนี้นะเอาแนมมา ปลดหมวกขึ้น เอาหมวกลงดู เอาหมวกลงนะ เออ เอาซุ่มเจ้าสองคนลองมุดว่าผู้ใดสิขึ้นก่อน
ปลาดุกปลาดุกโหลดชัน โหลดก็ดู
เอาคือบ่เห็นว่ะ
โหลดใส่ก็แล้วบัดนี้
แน่น <laughs> บ่แพ้ผู้นี้เออ <laughs>
อืม
หนึ่งสองสาม
<laughs>
เอาเบิ่งค่อยสิกล้ามุดว่าเบิ่งน้ำนี่นะเบิ่ง บ่บ่จับกันเด้อเด้อหนึ่งสองสาม
หมดเลย หมดเลย เขาบอกว่าสายชื่อนี่
ไอ้ใจบ่แบบนี้
โอ้เก่งเ
บ่แม่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเอาปลากันว่ากัน เดี๋ยว
จะบอกเงินหายใจมัน
มันเป็นเขาอ่ะ มึงไหนช่องโต้อ่ะ
เอามีจับมือสิหมดเสียงกับหายใจ หายใจแนมเด้อ
อืม
หายใจแนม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 
อย่าพาว
หายนึกว่า
เอาหมดดู
ก็ก็มีเหี้ยเดี๋ยวมันตายใจเอ้ย
แม่นว่ะ จะไปตึกอยู่คอนว่ะ
ฮะ
อืมเก่งกันดีสองคนเลยนะ
นี่สอนกับเพื่อน
<laughs> เกือบ เออ เอาจะมาจับดูจะหมุดแข่งก็ข่อยไว้
ฮะ
นี่ เออ เอา หนึ่งสองสาม
ไอ้โยต้องเครื่องต้องเทแบกเพื่อนป้าออก ลง โอเคปีนออกกูบอกหน่อย ลูกแค่ปีน
อ่าเพื่อเกินก่อน
<laughs> เออ
มาได้พ่อกับ
แข่งปะทะ
หายใจ
โอ๊ย
คือเก่า
เอา หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
เอ็ดแต่พอบอกเลย
ตัวขึ้นก่อนวะ ตัวตัวค่อยตัวขึ้นก่อนวะ อืม
เอาเดี๋ยวกันก่อนจ้ะคุณรอยบุญ
บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน
ส่วนทุกข์ของจุกเดี๋ยวกัน
<laughs>
ช่วยสู้กัน
มัดดีๆมัดดีๆ
บัดนี้น้องสาว
เอาแห่แมวอันนี้
ที่ยับบ่ฮีเขาเตะยืน
อย่ามานะ ฮะ
น่ะ
จะได้บัดนี้
เอาก้อย
ว่ามันเปื่อนแล้วเนาะ
ล่างก่อนล่างก่อน
โอ้
เลยประคอ
โอ้นี่เป็นโคสิขาด
ตายเลยเนาะ
ลองโชว์เองกูสิตักลอง
เขาตึกก่อน
<laughs>
ให้เขาหน่อย
ตึกกำลังม่วน ผักกระโดน
เป็นที่
ได้ได้ปลาดุกกันเด้
หมอน
เอือบเกลือแล้วก็ไปจี
ภาษาใต้เด้อ
ตายยังเป็นได้ไงเอ้ย
เออ
อันนี้ขาเป็น ขาปลาเป็นอยู่วะลำไย
อืม
โคตรนั้นเข้ามา
<laughs> เดี๋ยวจะไปเจ๊นะ
ทางยัง
มันว่าอย่าปากอย่าปากอย่าจับประชันอย่าจับประชันมันว่า
บ่ เอาไม่ตีเลยเหงียงบ่หักก็ได้
เอาไม่โคนรถ
เอามานี่
จริง
หูเด้อแล้วเปล่าเลยค่ะ
ใส่ อืมเนาะ
โยกอันยังขาใช่
มันเขามาไม่ซ้อมเพื่อนเนาะ
อันนี้มกอันนี้
ปลามาก็ได้
มกปลา
เอาซีมีรสชาติได้
ใส่น้อยก็เอาใส่เกลือมาดิ
ได้ได้พอ
จักเด้ ได้ปะ <laughs> เก่งเก่งเก่ง และ สองคนบ่กินเนาะ
ยังก็ป่าเลย
อืม อืม
อืมผักกระดอนนี่แซ่บเนาะ
อืม
นี่เนาะ
มากันเลยครับ
อืม
เฮ็ดแล้วมันมีแนวกิน แค่แต่พัก ดูคอนี่ค่ะ พอที่คอก็ไปลงเจ้า
อืม
ไม่ใช่ห้อยน้อยน้อย
แต่เอาในตานะ
บ่อยู่พี่มีอยู่
พุ่นอะดง
กินรสกินรส
ก็เห็นพ่อได้ทานหนึ่งจี
เพื่อนผ่านตา
อืม
แจวกับไปเทิงปากเนาะ
อืม
จะเข้าเลยค่ะ
เอาบุญกับใจก็ไปกินเจ้าเสือ
บ่พี่นะเรากินแต่แจ่วกุ้งแล้วก็แล้ว
อืม
ตามเขาเข้าไปแรงเอง
ตอนถึงก็หอยมันเฮ็ดกันก็ อืม
อืมเผ็ดวะ
อ๋อเกลือ
เจ็บแต่ว่า
มันเผ็ด
ตอนนี้มากินปลาอยู่ กินกุ้งกินปลาอยู่อันนอกเนาะตอนนี้กำลังจะพากันกลับเนาะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้กันเนาะถ้าเบิ่งคลิปใหม่วิดีโอใหม่เด้อฝากติดตามช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเฟซเนาะฝาก เอฟ ซี ทางเฟซ ฝากไปติดตามช่องทาง YouTube ของบ่าวขวัญแหน่เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบใจบ๊ายบาย